สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักประชาชนที่เคารพทุกท่าน <laughs> วันนี้ผมมาทดลองทดลองระบบด้วยนะหวังว่ามันจะสามารถทำงานได้ดีไหม นะครับ เดี๋ยวต้องรอท่านผู้ฟังเข้ามาก่อนนะ นะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ มีคนเข้ามาบ้างยังครับเนี่ย อ่ะมีคนเข้ามาแล้วนะ <laughs> วันนี้อย่าคาดหวังอะไรมากนะท่านฟังเพราะว่าเป็นการ พูดคุยกัน มีประเด็นอยู่เหมือนกันท่านฟังแต่ว่าขณะเดียวกันก็อยากจะ ทดลองนะฮะระบบใหม่ซึ่งมันจะเล็กแล้วก็ง่ายขึ้น อันนี้ถ่ายทอดสดผ่านอ่าเขาเรียกอะไรแท็บเล็ตนะ <laughs> ปกติจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะท่านฟัง นะครับ ก็จะสะดวกเวลาที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ อืม ก็อยากจะมาพูดคุยเรื่องที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เมื่อวันซืน เมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเมื่อวานนะฮะช่วงเย็นๆเนี่ยปรากฏว่ามีการลงมติใช่ไหมครับท่านฟัง เสียงเบาไปหน่อยใช่ไหม เออเดี๋ยวนะฮะ เสียงเบามากไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ ฮัลโหล อ่ะได้ยินไหมครับทีนี้ ฮัลโหลได้ยินไหมครับดีขึ้นไหม ฟังได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตกลงเสียงเบาขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่าดีขึ้น นี่เร่งเสียงแล้วนะครับ เป็นไง อ่ะดังปกติเอาเบากว่าทุกวัน <laughs> คืออันเนี้ยมันถ่ายทอดอ่ะดังแล้วนะโอเคนะครับเพราะเมื่อกี้มันตั้งอัตโนมัติอยู่ตอนนี้เร่งสุดแล้วระวัง นะครับ ก็ระดับเสียงที่อยู่ตรงนี้มันก็โอเคนะ ฮัลโหลอ่ะดังชัดเจนดีนะฮะ อ่ะก็จะพูดเรื่องนี้แหละพรบนิรโทษกรรมที่รู้สึกว่า กำลังจะเริ่มจากการที่เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นปกติในระบบรัฐสภานะ ตอนนี้สีส้มกำลัง เรียกว่าเอามาปั่น นะครับเอามาปั่นทำให้สถานการณ์เนี่ยกลายเป็นว่า เรียกว่าเอามาทำลายพรรคเพื่อไทย โดยการเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นทุกฟัง มันจะชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่พรบนิรโทษกรรมโดยเฉพาะ ฉบับของพรรคประชาชนแล้วก็ฉบับของประชาชนซึ่งอันเนี้ยจะรวมนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วย ปรากฏเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีการนำเข้าสภาในวาระแรก ปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลนี่ก็ประคองพรบนิรโทษกรรมสามฉบับ นะซึ่งไม่ใช่ของพรรคประชาชนนะ แล้วก็ของประชาชนซึ่งทั้งสองอันน่ะก็มาจากกลุ่มเดียวกันนะครับประชาชนก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า เคลื่อนไหวในแนวทางของพรรคส้มอ่ะ นำเข้ามาสองฉบับและสองฉบับนี้มีจุดเหมือนกันก็คือ นิรโทษกรรมให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย ส่วนอีกสามฉบับที่ผ่านเข้าไปนั้นเรียกว่ารวมทุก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 หมู่ทุกเหล่า นะครับรวมทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองกปปสทั้งหมดทั้งปวงที่ทำความผิดกันมานะจนกระทั่งถึง ปีหก หลังปีหกสามนะฮะประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็รวมเอา นะครับบรรดาน้องๆที่เคลื่อนไหวปีหกสามนั่นเข้าไปด้วย ซึ่งเฉพาะคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาตราการละเมิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ว่าไปแล้วก็หมายความว่านิรโทษกรรมให้ทุกคนนะครับยกเว้นมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นส้มเขาก็ออกมาเดือดดาลเมื่อวานนี้ นะครับมากมายซึ่งผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่กำลังจะทำให้เรื่องที่มันปกติ นะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ พยายามเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะครับโกรธเกรี้ยวฟาดงวงฟาดงา ซึ่งจริงในระบบนี่รัฐสภาเนี่ยท่านครับ ความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยจะต้องได้รับการเคารพนะ พรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาก็มีวิถีของเขา นะฮะ โดยเฉพาะคนที่ฟาดงวงฟาดงาให้กับพรรคเพื่อไทยอยู่ทุกวันนี้เมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ยกมือสนับสนุนการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย นะครับผมถือว่าไม่เคารพสิทธิ์ ของพรรคการเมืองอื่น โดยเอาความรู้สึกความคิดเห็นความอยากได้ ใครมี ของตัวเองเนี่ยตั้ง แล้วพอว่าคนอื่นเนี่ยนะครับเขาไม่ทำตามที่ตัวเองต้องการก็ ฟาดงวงฟาดงา โมโหกล่าวร้ายหาว่าเขาทรยศประชาชน ผมก็อยากจะถามพรรคนี้หน่อยเหมือนกันนะฮะ ว่าพวกคุณเลือกพรรคเพื่อไทยมาหรือเปล่า คุณมีสสในพรรคเพื่อไทยไหมเขาไปทรยศอุดมการณ์คุณตอนไหน นะ ถ้าย้อนกลับไปนะฟังครับเรื่องไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่คนที่ไม่มีความจริงใจกับการที่จะนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ใช่ใคร นะครับก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นั่นแหละ พรรคไหนฮะพรรคก้าวไกล พรรคสีส้มนี่แหละ ถามว่าน้องๆวันนี้ที่โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปเต็มไปหมดนี่ ต้องเล่าย้อนความไปก่อนนะ คือก่อนหน้านี้มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับคนที่โดนเรื่องนี้ นะครับมีมาก่อนนี้ มีมาก่อนนี้ ช่วงระหว่างปีสี่เก้านะฮะถึงประมาณปีหก หกศูนย์ นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนเสื้อสีแดงซึ่งวันนี้ก็โดนมาตรานี้นะจนกระทั่ง โดนจำคุก ติดคุกติดตารางกันไปก็เหลือไม่กี่คนแล้วที่ค้างคาอยู่และอีกไม่นานก็คงจะออกมา ชุดใหญ่จริงๆนะมั้งครับนั่นคือหลังจากปีหกหนึ่งมาแล้วโดยเฉพาะในช่วงปีหกสามไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมีความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มขึ้น ถ้าย้อนไปดูในบริบทตอนนั้นผมเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วว่า นะครับการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแบบที่เรียกว่า ตั้งธง นะเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยผมยืนยันอีกทีนะครับว่าช่วงเวลา สี่เก้า สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามจนกระทั่งถึง ปีหกหนึ่งเนี่ยก่อนปีหกหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับแม้กระทั่งบางทีเนี่ย บางทีเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดก็ยังมีการยัดเยียดเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งบางทีก็เอาไปขังลืม นะบางทีไม่ได้ทำผิดแล้วครับท่านผู้ฟังแต่ว่าเอาไปขังไว้ไม่ให้ประกัน ปรากฏว่าขังไปนานๆ นะก็มีการคำนวณกันว่าถ้าสารภาพแล้วติดคุกป่านนี้ได้ออกมาแล้วอย่างอาจารย์สุรชัยเนี่ยเป็นต้น นะครับอย่างนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนี่ก็เป็นต้น นะครับสองคนนี้เปรียบเทียบกันได้ดี อาจารย์สุรชัยเข้าไปนะครับแต่ว่าสารภาพตั้งแต่ต้นปรากฏว่าติดคุกไม่นานก็ออกมา ส่วนนายสมยศนี่นะครับก็จะดื้อไม่ยอมรับสารภาพจะยืนยันนะต่อสู้กับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเอาละ ทั้งคู่จะผิดจะถูกไม่ทราบแต่สุดท้ายนายสมยศนี่คดีก็ไม่ได้ถูกตัดสิน นะครับในขณะที่อาจารย์สุรชัยตัดสินแล้วก็จำคุกจนครบแล้วออกมาแล้วนายสมยศยังไม่ได้ออกเลย สุดท้ายสมยศเองก็ต้อง สารภาพ นะครับนั่นคือเรื่องราวของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นเรื่องทางการเมืองเอามาใช้มาตรานี้ นะเล่นงานทางการเมืองกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย อันเนี้ย นะย้อนกลับไปดูเถอะมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนปีหกหนึ่ง ผมย้อนอีกนะฮะหลังปีหกหนึ่งเกิดอะไรขึ้นท่านฟัง นี่ผมพูดหลายทีแล้ว หลังปีหกหนึ่งเนี่ยนะฮะคดีใหม่ๆไม่มีเลย คดีเก่าๆก็ทยอยยกฟ้องนะที่ค้างอยู่ในศาล นะคนที่ติดคุกอยู่ก็เรียกว่ามีการอภัยโทษนิรโทษกรรมลดโทษลงมาจนกระทั่งออกจากเรือนจำกันไป นะทยอยออกจากเรือนจำกันไปเรื่อยๆหลังปีหกหนึ่งนะ คดีใหม่ไม่มี ถึงมีก็ไม่ส่งฟ้องท่านฟัง นะครับและคดีเก่าที่ค้างอยู่ในศาลศาลก็ตัดสินยกฟ้องแทบทั้งหมด นี่คือก่อนปีหกหนึ่งนะครับนะครับหลังจากมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในปีหกหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ย มาตราหนึ่งหนึ่งสองโดน กระทำในลักษณะนี้ ไปดูเลยครับสถิติมาตราหนึ่งหนึ่งสองตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปีหกสามเนี่ยคดีใหม่ไม่มีเลย คดีเก่า นะฮะทยอยยกฟ้อง โดยเฉพาะคดีของพี่ทอม อันนี้ยืนยันนะไปถามเจ้าตัวเขาก็ได้ พี่ทอมสารภาพกลางศาลนะครับคือพี่ทอมนี่มีทั้งหมดเจ็ดคดีอ่ะ พิพากษาไปแล้วก่อนปีหกหนึ่งเนี่ยสองสามคดีเท่าที่จำได้นะ นะถ้าจำคุกหมดเนี่ยหลายสิบปีป่านนี้ยังไม่ได้ออก แต่นี้ไอ้ที่พิพากษาไปแล้วก็ว่าก็แล้วกันไปนะฮะแต่หลังปีหกหนึ่งคดีใหม่ๆของพี่ทอมที่ขึ้นสู่ศาลเนี่ย พี่ทอมรับสารภาพหมดนะครับว่าตัวเองเนี่ย นะมินนะนะฮะทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองท่านวังเชื่อไหม นะฮะศาลยกฟ้องทั้งๆที่จำเลยรับสารภาพ นะ ศาลไม่เชื่อ <laughs> ศาลให้เหตุผลว่าศาลไม่เชื่อ นะว่าพี่ทอมเนี่ยมีเจตนาจะไปกระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งๆที่จำเลยสารภาพ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังปีหกหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรบ้าง ก็มีการประท้วงกันขึ้นนะครับเนี่ยน้องๆเหล่านี้ติดกับดักมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลังปีหกหนึ่งทั้งนั้น เกิดจากอะไรนะมังก็มีการประท้วงจะจะขับไล่นายประยุทธ์ใช่ไหมครับ ถ้าจำได้นะย้อนความให้ฟังนะ นะม็อบน้องๆช่วงต้นเนี่ยออกมาเพื่อจะขับไล่รัฐบาลนายประยุทธ์ นะเสร็จแล้วพอถึงเดือนสิงหาคม นะครับก็มีการเรียกว่าเบี่ยงเบนทิศทางของม็อบน้องๆเนี่ยนะครับ จากที่มาโค่นล้มนายประยุทธ์ซึ่งถ้าพุ่งตรงไปที่นายประยุทธ์วันนี้ ไม่มีแล้วครับคดีหนึ่งหนึ่งสองมีแต่คดีที่นิรโทษกรรมเนี่ยเนี่ยถ้ามีก็จะนิรโทษกรรมหมด แต่คดีหนึ่งหนึ่งสองมันเกิดขึ้นจากการบิดเบือน บิดเบี้ยวทิศทางของม็อบน้องๆตั้งแต่ตอนต้น ซึ่งมาเพื่อไล่นายประยุทธ์ นะก็เกิดแฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นมา จากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นม็อบนะสิบข้อเรียกร้องขยับทะลุเพดาน นั่นแหละครับขยับจากการไล่ประยุทธ์เนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ การหมิ่นสถาบัน ช่วงต้นก็หมิ่นกันไปหมิ่นกันไปไม่มีใครจับจับจับผิดนะฮะไม่มีใครจับมาดำเนินคดี แม้กระทั่งมีคนไปแจ้งความนะครับเรื่องก็เงียบไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้คดีเหล่านี้ลดลงกลายเป็นทวีมากขึ้นมากขึ้น ย้อนไปดูช่วงนั้นนะครับใครเป็นคนหนุนหลังน้องๆ ใครเป็นคนสนับสนุนเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้น ไปไปมาๆก็หน้าเดิมๆที่อยู่พรรคส้มทั้งนั้นน่ะใช่ไหม เท่าที่เราเห็นนะครับสนับสนุนกันในขณะที่บางฝ่าย นะก็ห้ามปราม นะครับซึ่งวันนั้นท่านล้มนายประยุทธ์อย่างเดียวก็รอดไปแล้ว นะจบไปแล้วป่านนี้พรรคส้มได้เป็นรัฐบาลไปแล้วเชื่อไหม แต่วันนั้นนะครับไม่ล้มนายประยุทธ์กลับเลยขึ้นไป นะเอาเด็กๆเหล่านี้เป็นเครื่องมือนำพาไปหาการล้มมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะต้องการจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งอันเนี้ย ผมเคยตั้งสันนิษฐานเอาไว้นะครับผมเคยตั้งข้อสงสัยเอาไว้มันเกี่ยวข้องกับไอ้นายทุนปารีสหรือเปล่า ซึ่งนายทุนปารีสเนี่ยก็อยู่ที่นู่นนะครับก็มีข่าวว่ามีพบปะกันมีคนมาแฉนะครับว่ามีการไปพบกันก่อนที่จะตั้งพรรคอนาคตใหม่ มีการพูดคุยกันมีการสนับสนุนกันนะฮะ นะครับหรือไม่เนี่ยในเรื่องของการที่จะทำให้นะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย จะต้องถูกยกเลิก เรื่องหนึ่งที่เขาพูดกันในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะเป็นความหวังของคนใน Facebook นะครับของพวกเขาเนี่ยมันมีคำพูดลักษณะว่าเด็กติดคุกเยอะๆเดี๋ยวก็ยกเลิก นะคนติดคุกมากๆเดี๋ยวก็ต้องยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งถ้ายกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองจริงๆเนี่ยครับผลประโยชน์ที่ได้มันจะเกิดขึ้นกับใครอ่ะ ไม่ใช่นายนิกที่อยู่ปารีสเหรอ นะครับอันนี้ผมก็เป็นเป็นข้อสงสัยซึ่งผมไม่ได้ผมคนเดียวแล้วครับที่สงสัยเนี่ยที่จะต้องหนึ่งหนึ่งสองให้ได้เนี่ย สุดท้ายเนี่ยครับก็มีการเบี่ยงเบนจากการที่กลับไปนะโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการของนายประยุทธ์นี่กลายเป็นนะฮะจะไปปฏิรูปสถาบัน นำเด็กๆเหล่านี้ออกมานะครับพูดจาจาบจ้วง ตั้งแต่สิงหาคมมาเรื่อยสิงหากันยาตุลาสามเดือนจนกระทั่งพฤศจิกาครับ นี่ผมเล่าให้ฟังนะ นายประยุทธ์ถึงกับออกมาประกาศว่านะต้องกลับมาใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกครั้งแล้วเนื่องจากนะฮะ ก็มีสลิ่มไปแจ้งความเต็มไปหมดนะฮะหนึ่งห้าเจ็ดกองอยู่ตามโรงพักเต็มไปหมดเลย นะครับ นะประยุทธ์ก็ถึงก็ต้องออกมาประกาศว่าต้องกลับเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองกลับมาใช้ใหม่มันแปลว่าอะไร แปลว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ใช้ตั้งแต่หกหนึ่งถึงหก หกสามเนี่ย นะก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกให้ฟังคดีใหม่ไม่มีคดีเก่าทยอยยกเลิกนี่คือการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองในเวลานั้นแต่ไม่ได้เป็นการนิรโทษกรรมแบบออกเป็นกฎหมาย นะครับก็เป็นการนิรโทษกรรมแบบ การกระทำเลยนะครับไม่ต้องมีกฎหมายแต่ทำเลย เราเห็นแล้วการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองมันเกิดขึ้นตั้งแต่หกหนึ่งนะฮะเราเห็นเราเห็นอย่างนั้น นะครับคนที่ติดอยู่ทยอยเอาออกคดีใหม่ไม่มีเข้า นับเป็นศูนย์ไปดูสถิติได้เลย ทีนี้คดีคดีที่โดนอยู่ตอนนี้ที่กำลังจะต้องมานั่งเถียงกันว่าต้องนิรโทษกรรมให้พวกเขาเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ที่นายประยุทธ์ประกาศว่าจะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาใช้ใหม่ใช่ไหม ในขณะนั้นเนี่ยครับก็มีการสนับสนุนเด็กๆน้องๆซึ่งมีความจริงใจไอ้ผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังวันนี้ยังไม่ติดคุกสักราย เด็กเหล่านี้ก็กลายเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้ครับท่านผู้ฟัง นะครับเข็นออกหน้าผมก็ไม่รู้สุดท้ายอย่างที่บอกให้ฟังท่านอ่าหนึ่งหนึ่งสองถูกยกเลิกได้เนี่ย คนที่ได้ผลประโยชน์แน่นอนแล้วครับก็คือไอ้ผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศทั้งหลายไอ้นายนิกนายเนิกอะไรเนี่ย นะครับซึ่งโดนหนึ่งหนึ่งสองอยู่ นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็เป็นที่มา ซึ่งกฎหมายยังไม่ได้ยกเลิกกฎหมายยังมีอยู่ แต่เนี่ยนะฮะมีคนไปสนับสนุนเด็กๆให้วิ่งชนปังตอวิ่งชนกฎหมาย แล้วเราไปเถียงแล้วครับว่ากฎหมายมันผิดหรือถูกนั่นคนละเรื่องคนละประเด็น ความหมายก็คือว่ากฎหมายมีอยู่ ปังตอตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับเอาหัววิ่งไปชนมันทำไม นะแล้วสุดท้ายไอ้คนที่ยุเด็กวันนี้เนี่ยครับมานั่งหน้าสลอนเป็นพรรคการเมืองทำงานอยู่ในพรรคการเมืองต่างๆนะบางคนนี่ นะญาติโยมไม่ติดนะครับทั้งๆที่ก็เป็นเยาวชนเหมือนกันตัวเองก็รอดทั้งนั้นแต่ละคน คนที่ติดคุกวันนี้ก็คือเด็กๆผลงานจากการสร้างสรรค์ของพรรคส้มใช่หรือไม่ผมถาม แล้วเจตนาอะไรที่จะเกิดแบบนี้ขึ้น วันนี้ครับที่ไม่ได้นิรโทษกรรมเนี่ยครับทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่วันนี้ไม่ต้องมาเจ็บแค้นใคร มันเป็นการทำงานของพรรคคุณทั้งสิ้น เมื่อกฎหมายมันมีอยู่แบบนี้ นะครับแล้วคุณก็เดินหน้าทำมันตรงไปทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันผิดกฎหมาย แต่คุณมีอเจนดาภายในเสร็จแล้วแผนการไม่สำเร็จ มาวันนี้อยากคิดว่าพรรคนี้นะครับมีเจตนาจริงใจที่จะแก้นิรโทษกรรมนะ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผมจะบอกให้ฟังว่าถ้าเขามีเจตนาจะแก้ จะนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ถ้าฟัง นะเป้าหมายที่เขาจะทำก็คือต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาทำยังไงกับการเป็นรัฐบาลนะบางก็ไปแบกหนึ่งหนึ่งสองวิ่งชนปังตอวิ่งชนสวจนไม่ได้เป็นรัฐบาล มีหนำซ้ำพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปขอให้เขายกมือให้ เพื่อสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเขาก็ไม่เคยยกให้ นะครับเขาไม่เคยยกให้หวังอย่างเดียวเนี่ยครับว่าตัวเองจะต้องเป็นรัฐบาลถ้าตัวเองไม่ได้เป็นและคนอื่นต้องไม่ได้เป็นลืมไปหมดครับว่าท่านสามารถจะยื่นเงื่อนไขวันนั้นนะ นะถ้าคุณโหวตให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก็ไม่ต้องไปร่วมกับพรรคอื่นๆนะครับก็สามารถจะเป็นรัฐบาลอยู่ใน ทำเนียบและก็มีพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับอยู่ในฝ่ายค้าน นะโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ขอรับตำแหน่งอะไรเนี่ยพรรคก้าวไกลก็สามารถทำได้แต่วันนั้นไม่ทำ มาวันนี้ครับตอนนายอนุทินอยากเป็นนายกยื่นเงื่อนไขนี้กับนายอนุทินคิดดู นั่นก็แสดงว่าจริงแล้วคุณทำได้คุณคิดอยู่ในใจแต่คุณไม่ทำวันนั้นถ้าคุณอยากจะนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสองนะครับคุณต้องยกมือให้กับพรรคเพื่อไทย สนับสนุนให้เขาเข้าเป็นรัฐบาลด้วยเงื่อนไขว่าเข้าไปแล้วต้องนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้หมด นะครับแต่วันนั้นไม่มีครับ ความคิดอย่างเดียวคืออยากเป็นรัฐบาล นะครับถ้ามีความคิดอยากจะนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหรือจริงใจกับน้องๆเหล่านี้ อยากจะช่วยเขาจริงๆวันนั้นคุณต้องทำอย่างที่ผมบอก อีกประเด็นหนึ่งนะครับ นะครับ มีหลักฐานมี น้องๆเนี่ยนะครับเขายืนยัน นะครับในช่วงที่ต้องเผชิญชะตากรรมอย่างเดียวดาย นะครับ ปรากฏว่าไปวิ่งขอให้สสพรรคก้าวไกลเนี่ย มาประกันตัว ปรากฏว่ามีข่าวว่านะครับ มีคำสั่งห้าม ไม่ให้สสพรรคสีส้มเนี่ยนะครับไปประกันตัวน้องๆเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ก็ไปถามน้องๆที่เผชิญคดีในวันนั้นสิครับเขารู้กันหมด นะครับว่าเขาขอให้สสเอาตำแหน่งมาประกันตัวนะครับก็โดนสั่งห้าม ทั้งนี้เพราะพรรคตัวเองแบกหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปชนกับปังตอ สุดท้ายนะครับนำไปสู่เรื่องคดีล้มล้างการปกครองก็กลัว แล้วก็ทิ้งความรับผิดชอบที่เคยมีกับเด็กๆเหล่านี้ นะฮะ เสร็จแล้วไม่หนำซ้ำท่านฟังครับการเล่นการเมืองของพรรคนี้ไม่มีอะไรเหนือไปกว่าการอยากได้เป็นนายกนะครับระหว่างนั้น เพื่อไทย นะครับก็มีการถกเถียงกันเรื่องพรบนิรโทษกรรมในระยะแรกๆจำได้ไหม ไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้มาเถียงกันนานไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมาเถียงกันไม่กี่วันนี้นะครับนี่มันตกตะกอนแล้วผ่านวาระหนึ่งกันแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นผมจำได้แม่นยำ ก็มีการถกเถียงกันนี่แหละครับว่าจะเอาอ่าพรบนิรโทษกรรมฉบับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เข้ามาดีไหมเข้ามาอย่างไรได้บ้างก็มีคำโต้แย้งขัดแย้งของหลายฝ่าย เพื่อไทยนี่แหละครับในฐานะที่เป็นพรรคพรรคร่วมรัฐบาลแล้วในพรรครัฐบาลแล้ววันนั้นก็เดินหน้าเรื่องพรบนิรโทษกรรมในสมัยคุณเศรษฐาเนี่ย ก็จัดตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อคุยเรื่องนี้กัน จำได้ใช่ไหมครับอ่าเพื่อคุยเรื่องนี้กันทุกพรรคการเมืองก็ส่งคนเข้ามาหมด แล้วก็เอาพรบนิรโทษกรรมของตัวเองนั้นมาปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไง เราก็เชิญครับท่านผู้ฟัง เชิญไปยังพรรคก้าวไกลนี่แหละ นะแต่สุดท้ายพวกเขาไม่มาร่วม นะครับไม่มาร่วม คือถ้าเจตนาจะแก้มาตราเออถ้านิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองจริงๆเนี่ย คุณต้องเข้าร่วมปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้ นะครับเพื่อจะได้หาทางว่าเออประนีประนอมกับพรรคฝ่ายอนุรักษ์ยังไง เพื่อจะได้มีการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสองแต่วันนั้นคุณกลัวว่ามันจะเป็นผลงานของพรรคเพื่อไทย คุณก็ไม่ร่วม ใช่ไม่ใช่ นะครับแล้วมาวันนี้ นะฮะทุกอย่างมันเดินหน้ามาถึงตรงนี้ ถึงจุดที่ผมบอกให้ฟังว่าดราม่าของพรรคส้มเนี่ย นะครับไม่เหนื่อยหน่ายจริงๆนะครับ คนที่มาด่าพรรคเพื่อไทยวันนี้ ผมถามจริงเคยกากบาทให้พรรคเพื่อไทยสักคนไหม นะครับพรรคส้มเคยยกมือหนุนอะไรเพื่อไทยบ้างสักเรื่องไหม นะฮะ นอกจากจะคัดค้านทุกพรบทุกการกระทำของเพื่อไทยพรรคส้มคัดค้านหมด มาวันนี้ตัวเองนะฮะจะยื่นมาตราอ่ะนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ผ่าน แต่ก็ออก action ดราม่ายื่นเข้าไป นะโดยไปขอร้องนะครับหวังจะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมายกมือให้ ทั้งทั้งที่ในอดีตคุณไม่เคยยกมืออะไรให้พรรคเพื่อไทยเลยแม้แต่พรบเดียวมีหนำซ้ำอะไรที่เป็นของพรรคเพื่อไทยคุณขัดขวางหมด แต่พอมาวันนี้ดราม่านะครับขอร้องให้พรรคเพื่อไทยยกมือให้อ่าพรบของตัวเอง นะพอถึงเวลานะฮะเขาคว่ำลงไป พรรคก้าวไกลก็ดราม่าร้องไห้ร้องห่มโวยวายเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะก็หวังทำลายคู่แข่งทางการเมืองและหวังว่าตวงคะแนนเข้าพรรคตัวเองเท่านั้น ถ้าคุณมีความจริงใจคุณไม่ทำแบบนี้ ถ้าคุณมีความจริงใจที่จะผ่านผ่านมาตราอ่านิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองคุณไม่ทำแบบนี้ คุณจะร่วมตั้งแต่กรรมาธิการตั้งแต่ต้นเพื่อหาทางออกไม่ใช่หาทางตัน ทีนี้พอมีทางตันคุณก็เอาทางตันเนี่ยมาหามาหาหาประโยชน์ทางการเมือง มาหากินกับความขัดแย้งอย่างที่นายชัยธวัฒน์วันนี้ด่าคนอื่นเนี่ย พวกคุณนั่นแหละครับเป็นคนที่หากินกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองหากินกับความขัดแย้ง วันนี้บอกตรงๆถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองได้นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองได้หมดปีเจ็ดสิบคุณจะเอาอะไรหาหารับประทานในสนามเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณนั่นแหละเป็นคนที่จะเลี้ยงเรื่องเหล่านี้เอาไว้เพื่อเป็นกระแสในการหารับประทานในการ ลงเลือกตั้งปีเจ็ดสิบใช่หรือไม่ นะฮะวันนี้ก็ทำดราม่ามาใส่พรรคเพื่อไทยลักษณะอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่จังหวังครับแต่ละพรรคเขามีนโยบายของตัวเอง มีแฟนคลับของตัวเองมีคะแนนเสียงของตัวเองซึ่งแต่ละคนก็มีแนวทางซึ่งจะตอบคำถามนะฮะคนที่เลือกพรรคของตัวเองมา วันนี้นะฮะมีพรรคการเมืองตั้งหลายพรรคที่เขาไม่ยกให้คุณโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอ้ยโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐ เนี่ยนะฮะอ้าวแบตจะหมดเวรกรรม นะครับ นะครับเนี่ย ไอ้ <laughs> ไอ้ตัวนี้แบตจะหมดแล้วนะผมลืมดูแบตไปทางฟังเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ มันจะไปได้ไกลแค่ไหนไม่รู้นะ สุดท้ายนี่พูดให้ฟังอย่างนี้ นะครับ แม้กระทั่งเนี่ยวันเนี้ยคุณดูดิ คนที่คุณควรจะทำนะคุณที่คนควรคนที่คุณควรจะคุยด้วยนั่นคือพรรคพรรคร่วมฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐ นะครับวันเนี้ย คุณเคยคุยกับเขาสักแอะไหม นะฮะกรุณายกมือให้กับพรบของผมหน่อยในฐานะเราเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน นะฮะแต่วันนี้คุณพุ่งเป้ามาที่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเพราะอะไร เพราะว่าเพื่อไทยคือคู่แข่งคุณ คนอื่นไม่เกี่ยว นะครับวันนี้เป็นพันธมิตรของคุณด้วยซ้ำนะเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันซะอีกก็ไม่รู้ วันนี้นะฮะทั้งหมดทั้งปวงที่คุณทำเนี่ยคุณไม่ได้อยากจะนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับคุณทำเพียงแค่อย่างเดียวเองตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเงี่ยน อยากเป็นรัฐบาลแค่นั้น ไม่ได้มีความจริงใจกับเรื่องจะนิรโทษกรรมใดๆเลยเพราะถ้าคุณจริงใจ นะครับมันต้องมาตั้งแต่หนึ่งมันต้องมาตั้งแต่เริ่มเป็นรัฐบาลให้ได้เดินหน้านิรโทษกรรมไม่ใช่แบกหนึ่งหนึ่งสองไปชนสวแบบนั้น สนับสนุนถ้าไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วฝากงานเอาไว้ นะครับเพื่อจะนิรโทษกรรมตรงนี้ให้ได้ สามนะครับ ตอนที่เขาชวนคุณเป็นกรรมาธิการนะฮะปรึกษาหารือกันว่าจะประนีประนอมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองกันยังไงคุณต้องเข้า นะครับไม่ใช่ปล่อยให้มาจนถึงวาระหนึ่ง พอเขายกมือกันแบบนี้ ผมถามจริงๆถ้าพรรคเพื่อไทยยกมือให้ฝั่งคุณจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาล นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งรัฐบาลวันนี้ แล้วถ้ารัฐบาลไม่มีวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับแก้รัฐธรรมนูญก็จะล้ม คุณไม่เคยมีความจริงใจ กับพรบใดๆทั้งสิ้นสิ่งเดียวที่คุณทำตลอดเวลาที่คุณมีพรรคการเมืองมาคือ เงี่ยนอยากเป็นรัฐบาลแค่นั้นอะไรก็ได้ขอให้พวกกูได้เป็นรัฐมนตรีด้วยทุกวิถีทาง แม้กระทั่งจะเหยียบศพน้องๆเหยียบน้องๆต่างๆนานาเนี่ยเหยียบฐานเสียงตัวเองขึ้นก็เอา สิ่งที่คุณทำอย่างเดียวคือปลิ้นปล้อนนะจาก ทำเรื่องดีให้เป็นเรื่องชั่วเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นนี่คือสันดานของประชาธิปัตย์ ผมก็ไม่นึกว่าพรรคการเมืองใหม่ทุกวันนี้จะกลายเป็นแมงสาบสาขาสองให้เราเห็น นี่คือความจริงใจของพรรคส้มใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง อ่ะ ผมนี่พูดยาวไม่ได้นะครับเพราะแบตกำลังจะหมดเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะไม่อยากให้การถ่ายทอดนี่มัน นะฮะมันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ซัดๆกันตรงๆแบบนี้แหละครับท่านผู้ฟังเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ